และรวมถึงมาสเตอร์ด้วย <laughs> ที่โชคดีได้มาเจอกับพวกเราทุกคน ที่มีบารมีกันทุกๆคน แล้วก็สั่งสมกันมาหลายภพชาติ ก็จะได้มาเจอกัน ได้มาร่วมทำการทำงานใหญ่ด้วยกัน เพื่อเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้มาสเตอร์ก็ได้ คือเมื่อวานนี่ยังไงนะ เมื่อวานนี้เครื่องกลั่นพลังพุทธคุณเนี่ย ก็เมื่อวานนี้มาสเตอร์ให้ลองเนาะ ให้ทดสอบทดลองดู ก็วันนี้ก็เมื่อวานตอนกลางคืน พอทดลองเสร็จ แล้วเห็นพลังงานที่ดีงาม มาสเตอร์ก็ประกอบประกอบแบบสมบูรณ์น่ะ <laughs> คือ คือตอนนั้นก็คือกลั่นพลังออกมา แต่ว่าก็ยังไม่ได้กล้าประกอบ เพราะว่ามวลพลังงานมากมาย แล้วก็น่าจะได้หลายๆมิติเนาะ ก็มีน้อมนำบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แล้วก็มีพระสยามเทวาธิราช แก้วมรกตนี่ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยนะ ก็ส่งพลังงานได้ดีงามนะ พลังงานออกมาได้ได้ได้ดีมาก ก็เป็นของพวกเราทุกคน ตรงนี้ก็เป็นของพวกเราทุกคนนะ ที่มาสเตอร์สร้างมาเนี่ย ทำให้กับทุกคนนั่นแหละ ได้ไปโน้มพลังกัน ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ลอง เราจะรู้สึกถึงพลังงานที่มากมาย พอพระสยามท่านได้รับทราบรับรู้ ก็กลั่นกลั่นเป็นธรรมแปรรูปออกมาเห็นไหม ก็เป็นละอองของน้ำ เป็นละอองน้ำมาให้พวกเราทุกคน ให้ชุ่มฉ่ำกันนะ ร่มเย็นกันทั่วหน้า แล้วก็จะทุกอย่างก็จะดีงาม ก็คือว่า ในเรื่องราวพวกนี้ จริงๆแล้วเนี่ย เราเราต้องแบ่ง แบ่งออกไป อย่างแบ่ง สวรรค์อย่างเงี้ย เราต้องแบ่งว่า ถ้าเราจะไปสวรรค์เนี่ย จะไปตอนไหน สวรรค์เนี่ย ก็จะมีสองแบบ หมายถึงว่าวิธีการที่เรา การไปเนี่ย ไปแบบคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็ไปขึ้นสวรรค์ หรือไปแบบ การที่เรายังอยู่อย่างเงี้ย คือในภาษาธรรมเนี่ยการที่เรามีความสุขการที่เรา จิตนั้นนะมีความสุข จิตที่กำลังเสพความสุขเข้ามาเข้ามา เราถือว่าเป็นจิตของเทพเทวดาทั้งหลายเป็นภพภูมิ ของ เทพพรหม โดยเฉพาะจิตที่เสพเสพเสพสุขในเชิงสมถะ เสพสุขในเชิงสมถะ นี่ก็ จะเป็นภพภูมิของ พรหม เทวดาเทพพรหมทั้งหลาย นั้น ถ้า เรายังเป็นๆแล้วอยากจะไปเห็นสวรรค์ แบบ คนตายเขาไปเห็น เออ อันนี้ เราจะทำยังไง เออก็ มันมีเครื่อง ที่ คลาย คลาย มิติ คลายรหัสของมิติ คลายกลของมิติ ที่ ที่เขาใส่รหัสไว้ ล็อกไว้ ให้แต่ละมิติเนี่ย ไม่ได้มาเจอกันไม่มีโอกาสได้เจอกัน แต่ด้วยจิตของพวกเรานะ ถ้าหากจิตเราว่าง แล้วก็ น้อมกุศล ที่ได้สั่งสมในแต่ละวันนะ แล้วก็สามารถที่จะคลายมิติตรงนี้มาได้ มิติที่ห้ามิติที่แล้วแต่นะแต่มิติแต่มันมีเยอะ ไม่ใช่ที่เขา อะไรที่ว่ามีแค่ สามสี่ห้าอะไรนะ มันโหมี เป็นเป็นหมื่นหมื่นมิติเนี่ย มาทับซ้อนกัน มากมายถ้าเรา ว่างจริงๆจะรู้จะเห็น ที่ทับซ้อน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  ดังนั้นถ้าเราจะไป ชมนรกสวรรค์ แบบว่า ไป แบบที่ คนที่ตายไปแล้วแล้วก็สั่งสมกรรมดี ทำความดีจนกระทั่งขึ้นไปบนสวรรค์วิมานทั้งหลาย แล้วก็ สามารถไปได้ ด้วยการ คลายมิติ มิติที่ละเอียดมิติทิพย์โลกทิพย์ต่างๆเนี่ยก็จะเปิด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  ถ้าเปิดที่ตรงนี้เปิดด้วยอะไร เปิดด้วยความอยากไม่ได้แน่ๆถ้าอยากไป เราจะไม่ได้ไป ใช่ไหม อันนี้ แน่นอนเลย งั้นเราก็ต้องไปด้วยความที่ ว่าง คือไม่ต้องไม่ต้องอยากเห็นไม่ต้องอยากไป แต่ถ้าปรารถนาที่จะไป ด้วย ด้วย ความฉันทะความอยากแบบฉันทะนะ คือไปเพื่อ ให้ ให้รู้ว่าเออสวรรค์นรกมันมีจริงๆ บางคนอาจจะไปนรกใช่ไหมไปดูไปเที่ยว เอออยากจะไปดูนรกกันเป็นยังไง เออเป็นนิทานหลอกเด็กหรือเปล่า มันไม่ใช่นรกมันก็มีนะ ถ้าตายไปแล้วเนี่ย มันก็ มีระบบ มีระบบของนรก มีกฎ กฎของนรก มันเป็นกฎของธรรมชาติแหละ ถ้ามิติมันคลายแล้วก็สามารถที่จะไปดูได้ ถ้าเราคลายมิติได้ ไอ้ตรงนี้นี่มันก็ ไม่ได้ยากเย็นหรอกนะ เอฟ อาร์ เนี่ยก็ไปกันได้ทุกคนแหละ ซึ่งที่ พระเจ้าได้เคยพาพาไปกันมานี่ก็ คือ ใช้ วิทยายุทธนะ ของตัวเองนะ คลาย เปิดให้เปิดเปิดไป เปิดทางไป อันนี้ ก็อยากจะให้ทุกคน นะ มีความเพียรปฏิบัติคืออยากรู้อยากเห็นนะ คืออยากเห็นเฉยๆแต่เวลาเวลาที่เรา เอ็ม เอส อาร์ ไปแล้วก็ มันกลับมาที่ว่างแล้วมันไม่มีความอยากครับมันก็จะไปเห็น เวลาอยากไม่เห็นแต่เวลาเห็นน่ะมันว่างไม่ได้อยาก แล้วเห็นแล้วก็จะไม่ได้มีความกลัวด้วย แต่กลัวก็กลัวกลัวกลัวว่ากลัวไม่ไม่ไม่กล้าทำบาปกรรมนั่นแหละ ไม่กล้าสร้างเวรสร้างกรรม ก็ให้ทุกคนนะ มีสติ สติเนี่ยมันเป็นตัวตัวพื้นฐาน สติสมาธิปัญญา สติตัวนี้ ถ้าเปรียบเทียบ ก็คือความระลึกได้ หรือว่ามันมันแปลว่าดึงเอาไว้ตรึงไว้ ไม่หลุดไม่ลอยสตินี่นะ สติเนี่ยมันไม่หลุดไม่ลอยไป สมมติว่า เราอยากจะพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ เราก็ต้องมีสติไปจับ สิ่งนั้น ทีนี้ถ้าเราจะพิจารณาสิ่งนั้น เราก็ต้องมี สมาธิให้สิ่งนั้นเนี่ย มันนิ่งสงบ ให้มันเหมือนกับไม่สั่นคลอน เพื่อเราจะได้พิจารณาได้ได้ถ่องแท้ด้วยปัญญา สติสมาธิปัญญาเนี่ย ฉะนั้น ถ้า เรามีสติ แล้วเราอยากจะรู้เรื่องราวอะไรสักเรื่องหนึ่ง แล้วก็ยกตัวอย่างบ่อยๆว่า มันมีข้อมูลข่าวสารส่งมาถึงเรา แล้วมันเป็นกระดาษที่ลอยไปลอยมาวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราอยากจะอ่านเนี่ยกระดาษนี้มันก็ลอยด้วยแล้วมันก็หมุนตัวหมุนแล้วก็สั่นตลอดเวลา ถ้าเราอยากจะรู้ข้อมูล เราก็ต้อง มีสติ จับกระดาษออกมาก่อน การจับกระดาษได้เอามาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ดึงตรึงไว้ตรงหน้าเราเนี่ยถือว่าเรามีสติ แต่ถ้าการที่เราจะทำให้กระดาษเนี่ย ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันไม่เต้น มันอยู่ตรงหน้าแต่มันยังเต้นย่องแย่งย่องแย่งอยู่เนี่ยเราก็ยังอ่านไม่ได้ เราต้องมีสมาธิ สมาธิมันจะเป็นตัวเป็นกำลัง ที่ไปทำให้กระดาษที่มันสั่นนั่นน่ะ มันหยุดนิ่ง ทั้งสติทั้งสมาธิเนี่ยมันกระดาษจะจับกระดาษมาปั๊บนิ่งเลย ถ้าคนที่มีสมาธิกับสติ เร็วฉับไวนี่ กระดาษลอยมาปุ๊บนี่จับก็ แล้วก็นิ่งเลย พอนิ่งปุ๊บ เราก็อ่านข้อมูลในกระดาษนั้น สมมติว่าข้อมูลในกระดาษนั้นเขียนว่า ไตรลักษณ์เป็นกฎของธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งไม่สามารถที่จะ รอดพ้นไปจากกฎนี้ได้ แม้แต่อนุภาคเดียว พอเราอ่านเสร็จปุ๊บ ปัญญาก็เกิดขึ้นมา ไตรลักษณ์อ๋อ อนิจจังทุกขังอนัตตาความเปลี่ยนแปลง ความที่มันเป็นทุกข์ความที่มัน อ่าไม่เที่ยงบังคับไม่ได้ตรงนี้มันเราบังคับไม่ได้ การทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากเหตุปัจจัยบังคับไม่ได้สิ่งนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริง เกิดปัญญาขึ้นมา ปัญญารู้เห็นว่าอ๋อดังนั้นรูปนาม ขันธ์ห้าเรานี้ ก็ไม่ว่าง รูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้ ก็ไม่เที่ยง รูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้เป็นทุกข์รูปนามขันธ์ห้าเหล่านี้ สุดท้ายแล้วเอ้ยมันไม่มีตัวตนอยู่จริงนี่มันเกิดจากเหตุปัจจัย เห็นไหมแล้วเราบังคับไม่ได้ ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ไม่มันอยู่เหนืออำนาจที่เราจะไปบังคับบัญชาได้ สุดท้ายแล้ว พิจารณาไปพิจารณามาเอ๊ะ แล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ใช่ รูปนามนี้ สุดท้ายแล้ว รูปนามนี้ เป็นของที่ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เป็นมายา ทุกวันที่เราทุกข์ มาตลอดตลอดนี่ก็คือทุกข์จากตัวรูปนามนี้ พอเราเข้าใจปุ๊บนี่ ปัญญาจะเกิดพวกขึ้นมาเลย ปัญญาปัญญานี่มาทีหลังนะปัญญาไม่ใช่ตัวที่ ไป ไม่ใช่เป็นตัวที่ทำให้ เป็นตัวปัญญาเนี่ยเป็นผลนะปัญญาเนี่ยเป็นตัวผล ส่วนสติ กับสมาธิเนี่ยเป็นเหตุ ถูกไหม สติเนี่ยมันเป็นเหตุให้มันนิ่งมันมันระลึกได้ สมาธิกับมันเป็นต้นเหตุของความที่มันจะสงบ แต่ปัญญาเนี่ยมันมันมันเป็นตัวผลที่รู้แจ้งเห็นจริงโอ้รูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นมายา ประกอบไปด้วยธรรมธาตุมากมาย ทุกๆอนุภาคธรรมธาตุทั้งหมดทั้งสิ้น ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มีแต่ธรรมธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยของมัน อยู่ในโลก กิยธรรมนี้ ฉะนั้น ถ้าเรายังไม่เข้าใจ รูปนามขันธ์ห้า ด้วยสภาวะ แล้วเราไม่สามารถที่จะ จับ ความว่าง ไม่ไม่สามารถที่จะจับไอ้กระดาษแผ่นเมื่อกี้นะ ที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างนะ มันเป็นการยกตัวอย่าง กระดาษแต่ว่าของจริงๆก็คือพอปัญญามันเกิดแล้วเนี่ยมันจะเห็น สภาวะธรรมตรงนี้ เห็นตรงนี้เนี่ยจิตมันจะว่างเพราะว่า ความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามขันธ์ห้าในตัวเราเนี่ยมันมันจะไม่มี มันจะน้อยลงมันมันไม่ยึดอ่ะเพราะว่าปัญญามันเห็นโชะนี่มันมันขาดเลยนะ อ่าปัญญานี่คือตัวมันเฉียบคม ทั้งสติสมาธิปัญญาเนี่ยเฉียบคมมาก ปัญญาในตัวเฉียบคม ไอ้สมาธิมันเป็นกำลัง เนี่ยส่วนสติเนี่ยมันเป็นที่ตั้ง ฐาน สติปัฏฐานเนี่ยสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ย สติปัฏฐานสี่มีกายเวทนาจิตธรรมใช่ไหม เอากายเป็นเอากายเป็นฐาน เอาเวทนาเป็นฐานเวทนาคือความรู้สึกเอาความรู้สึกสุขทุกข์สุขต่างๆเนี่ยมาเป็นมาเป็นฐานของสติ แล้วแต่เราจะเอาอะไรเป็นฐานกายเวทนาจิตธรรม เนี่ยธรรมะมันมันก็หมุนอยู่ตรงนี้นะตรงนี้แหละ ถ้าพวกเราเข้าใจตรงนี้ อัตตาเราจะลดลงลดลง พออัตตามันลดลงไปเรื่อยๆความยึดมั่นถือมั่น นะ ว่า ร่างกายนี้เป็นตัวเราเป็นของเรามันก็จะน้อยลง พอไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็จะค่อยๆจางคลาย เนี่ยพอจางคลายนิสรณะออกไปนี่มันก็จะเกิดเป็น ว่างออกมาเป็นความว่างๆมันว่างจากความยึดมั่นถือมั่นว่างจากกิเลสตัณหาทั้งหลาย แล้วก็จะเห็นจิตที่ว่าง พอเห็นจิตที่ว่างปั๊บไอ้จิตที่ว่างนี่ก็จะเป็น ไปมองเห็นจิตที่มันไม่ว่าง จิตวิญญาณในขันธ์ห้าเดี๋ยวที่มันปรุงแต่งเรื่องราวมากมันไม่ได้ตัวปรุงแต่งคือมันตัวที่ไปเห็น ไอ้ปรุงแต่งนี่คือเรื่องของจิตจิตก็คือ รวมๆกันเนี่ย ในนามนามเนี่ยรูปกับนามนามเนี่ยเราเราเรียกว่าจิตเนี่ย ก็คือเรื่องของความรู้สึกต่างๆความทรงจำต่างๆความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ความรู้ เรื่องราวทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ก็คือ เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็ตัววิญญาณนี่แหละ สี่ตัวนี้แหละที่ มันรวมๆกันแล้วว่า รวมๆเรียกว่าจิตก็ได้ เนี่ยมันปรุงแต่งอะไรๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าเป็นจิตในวิญญาณในขันธ์ห้านะ แต่ถ้าจิตที่ว่างมันไม่ปรุงแต่งแล้วจิตบริสุทธิ์แล้วเนี่ยมันกลับเข้าสู่สภาวะธรรมชาติ เดิมแท้แล้ว ก็จะมองเห็นรูปนามขันธ์ห้า นะตามความเป็นจริงของมัน ไม่เข้าข้าง ไม่ไปตัดสิน ไม่ คือไม่ไม่มีอะไรคือเห็นก็เห็นเนี่ย ไอ้ตรงนี้ ก็ เป็น ธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแหละที่ ระบบ เอ็ม เอส อาร์ เรามาสรุปรวม ก็เป็นแบบนี้แบบนี้ แต่พลังพุทธคุณหรืออะไรต่างๆที่เราทำพลังงานต่างๆที่เราทำกันนี่นะ คือพลังงานที่มีจริงมีอยู่จริงๆแต่มีอยู่ใน โลกโลกเราเนี่ยโลกิยธรรมเนี่ยมันมีมี สวรรค์นรกมี ลองตายดู เราจะรู้ ลองตายนี่ ไม่ต้องไปลองตายแบบ หมดลมหายใจหรอกนะ ลองตายจากความ เกิดกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลาย ลองดูได้ ลองไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายลองดูดิ พอตายไปพวกเลย จิตมันจิตว่างมันถอยออกมาจะเห็นรูปนามขันธ์ห้าโอ้โห กี่ภพกี่ชาติที่ผ่านมาในตกนรกมั่งไปขึ้นสวรรค์มั่งไป สารพัดนะ แล้วก็จะเห็นมิติมันจะเปิดจะคลาย แค่เราจางคลายความยึดมั่นถือมั่นออกมานะตัวนี้แหละเป็นรหัสสำคัญ จางคลายความยึดมั่นถือมั่น มันก็จะไปจางคลายมิติต่างๆด้วย แล้วก็ โน้ม พลังพุทธคุณเข้าไปเวลาที่เรา นั่งสมาธิปฏิบัติ และก็พลังต่างมิติต่างๆที่มันไหลพลั่งพลูเข้ามาเนี่ยนะที่มันชาร์จเข้าในแต่ละวันที่เราโน้มกุศลโน้มกุศลเข้ามาแต่ละวันตรงนี้ก็จะช่วยเราเยอะแยะมากมาย นะ อ่ะ โอ้โหเกินเวลาไป นานแปดนาทีแล้วนะก็วันนี้ขอให้ทุกคนนะ ตั้งจิตให้ว่างๆอธิษฐานจิตนะ ขอโน้มนำ พลังงานที่บริสุทธิ์เข้าไปใน กายเรานะ อันนี้ก็ ลองโน้มพลังงานที่บริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ วันนี้ทุกคนก็จะเห็น แล้วก็ได้สัมผัส อะไรเยอะแยะมากมายนะในช่วงที่เราสัมผัสพลังและในช่วงที่เรา โน้มกุศลในช่วงที่เราเก็บพลังงานเข้าหัวจิตหัวใจเราเนี่ยนะ พลังงานที่ในหัวจิตหัวใจเราเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่เต็ม เต็มไปด้วยสยาม พระสยามเทวาธิราชต่างๆที่ท่าน เข้ามาร่วม ที่ อัน อนุโมทนาบุญกับพวกเราเลยแหละ งั้น ให้ทุกคนพร้อมจิตพร้อมใจนะอ่ะเดี๋ยวคุณจะแต้มนำ
ค่ะ
ว่างๆนะ
เจ้าค่ะ
น้อมกุศลกันทุกคนนะ ก็เพื่อกับ ได้เปิดพลัง พุทธคุณ ให้เต็มที่นะวันนี้ ก็เปิดหลายเครื่องเหมือนกัน ไม่ใช่หลายเครื่องหมายถึงว่าทุกเครื่องที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เปิดเปิดหมด แต่มัน เครื่องพุทธคุณตอนนี้มีอยู่สามเครื่อง พุทธคุณที่เป็นพระแก้วมรกตก็มีหนึ่งเครื่อง ส่วน เครื่อง สัมภเวสีนี่ก็เยอะเปิดหมด ทุกๆเครื่องเปิดหมด แล้วก็ หลายคนอาจจะได้สมาธิที่ดี สมาธิที่ดีก็คือ สติ เกิดในเรื่องใดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ ไม่ว่าสติเอ่อหมายว่าเรื่องใดเรื่องเดียวเนี่ยสติมันเกิดตลอดตลอด ใจเราก็อยู่ในเรื่องนั้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ในที่สุดจิตมันจะสงบ แน่วแน่ อยู่กับสิ่งนั้น อันนั้นน่ะคือเราเรียกว่าเป็นสมาธิละ เห็นไหมที่พระเจ้าบอกว่าการที่มีสติ เอ็ม อาร์ สติ เอ็ม อาร์ บ่อยๆเนี่ย เห็น เอ็ม อาร์ บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ย มันจะกลายเป็นหนึ่งเดียวมันคลอเคลีย การที่เรามีสติที่คลอเคลียสมาธิเนี่ยมันคือการคลอเคลียนะ สติมันคลอเคลียอยู่กับ อยู่กับ ความว่างหรือคลอเคลียอยู่กับอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่กับกุศลต่างๆอยู่กับ สติ เอ็ม อาร์ ว่างเนี่ย มันคลอเคลีย มันแน่วแน่ มันก็เป็นสมาธิ มันจะเป็นกำลังนั่นแหละ กำลังก็เป็น supply ใช่ไหมที่พัตเตอร์บอก มันจะเป็นแหล่งจ่าย กำลังไปเรื่อยๆ สติ เรื่องเรื่องของสมาธิเนี่ย มัน เปรียบเสมือนกับ เหมือนกับเรามีวัวตัวหนึ่งแล้วเราล่ามวัวไว้ มันมีเสาอยู่เนี่ย เพราะวันนี้มีหลายคนที่ได้สมาธิที่ดีเนาะ สติมันนิ่งสติมันแน่มันแน่วแน่นะสมาธิมันนิ่งด้วยอ่าสมาธิก็แน่วแน่ด้วย นั่น คือ สมมติเรามีหลักเนี่ยปักอยู่ แล้วก็มีเชือกแล้วก็ผูกวัวไว้ ไอ้เชือกไอ้เชือกที่ผูกวัวเนี่ยมันเป็นดึงเป็นเชือกที่ดึง ตัววัวเนี่ยไว้กับหลักถูกไหม อ่า เราก็เรียกว่าไอ้ตัวเชือกเนี่ยเราเปรียบเสมือนเป็นเป็นตัว สติ ในการที่วัวเนี่ย มันเจอเชือกเนี่ยมันเดินออกนอกหลัก ไม่ได้ เดินไปพอเชือกดึงมาเดี๋ยวมันก็เดินกลับพอเชือกตึงก็เดินกลับอย่างเงี้ยนะ ไอ้ตรงเนี้ยคือสภาวะของสมาธิ หมายถึงว่าสมาธิที่แบบคือวัวเนี่ยพอมันเข้าออกเข้าออกเข้าออกบ่อยๆเข้า โอ้ยไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมัน ยังไงก็เดินโดนเชือกผูกอยู่ดี หลักเราก็ปักไว้ไอ้หลักที่ปักนี่ก็หมายถึงว่า อารมณ์ที่จิตกำหนดไว้ จิตกำหนดอารมณ์อะไรไว้สมมติเรากำหนดอารมณ์ พุทโธ กำหนดอารมณ์ เอ็ม เอส อาร์ ไว้ เชือกนี้ก็ ดึงวัวเป็นเป็นวัวเนี่ยสมมติว่าเป็นเป็นจิตเราเนี่ยวิ่งออกไปข้างนอก จะวิ่งออกไปข้างนอก คือหนีหนี เอ็ม เอส อาร์ พูดง่าย สุดท้ายก็โดนเชือกเนี่ย ดึงไว้ดึงไว้กับสติมันดึงไว้ แล้วก็ออกไปออกกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะแต่มันดึงไปไกลไม่ได้ สติมันคอยดึงดึงไว้ดึงไว้ตลอด ที่มันดึงบ่อยๆบ่อยๆเข้าเนี่ยไอ้วัวตัวนี้ไม่ไหวอ่ะ มันไม่ไปแล้ว อยู่เฉยๆนิ่งๆดีกว่า ก็เลยเป็นเนี่ยนะสภาวะสมาธิ ก็คือสภาวะที่ วัวนิ่ง อยู่ใกล้ๆกับหลัก คลอเคลียอยู่กับหลัก คลอเคลียอยู่กับหลักหลักก็คือ เอ็ม อาร์ หรือพุทโธสัมมาอรหังอะไรแล้วแต่เนี่ยมันเข้ามาอยู่ใกล้หลัก คลอเคลียอยู่ ก็ อันนี้ก็ให้ทุกคนโน้ม สภาวะเนี่ยไปด้วยนะ เวลาที่มาสเตอร์ได้พูดคุยเนี่ยนะ เราจะได้สภาวะด้วย อ่ะ นี่ก็วันนี้ใคร อยากจะขึ้นมานะเชิญนะ
เจ้าค่ะ
สักสองคนเนาะ
เจ้าค่ะ อ่าเชิญค่ะ